ตรงนี้นะคะหมอเคยยุบตัวเดี๋ยวว่างๆหมอจะโพสต์หน้าเก่าหมอให้ดูนะเราทำฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนเบ้าหน้าสำหรับหมอนะเวลาหมอฉีดฟิลเลอร์ให้คนไข้หมอจะไม่เปลี่ยนเบ้าเดิมเขาหมอจะพยายาม เอาหน้าเขาสมัยสาวๆที่เขาสวยกลับไปให้ได้ตอนนี้ให้ดูหน้าตัวเองนะแล้วก็ส่องกระจก เอานิ้วโป้งขึ้นมาลองกดไปที่เบ้าตาตัวเองตรงนี้ทำตามหมอนะนิ้วชี้ก็ได้ลองกดไปนะคะ เห็นความบุ๋มไหมถ้าตรงนี้บุ๋มลงไปเลยเนี่ยหน้าเราตกแล้วนะคะกระดูกตรงนี้เราไม่นั่นหรือบางคนมีความแบนของหน้าตั้งแต่เกิด คนที่เกิดมาหน้าแบนเนี่ยมักจะแก่เร็วเพราะว่าเขาไม่มีอะไรพยุง เดี๋ยวดูที่มือหมอนะคะ ร่องแก้มหมอพับอยู่ใช่ไหมคะเวลาฉีดฟิลเลอร์หมอต้องฉีดในตำแหน่งที่เกิดการยก ดูที่มือหมอนะคะตอนแรกเป็นร่องใช่ไหม ถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ถูกวิธีแก้มตรงนี้มัน จะถูกพยุงขึ้นโดยที่เราไม่ได้ใส่แก้มส้มนะการฉีดแก้มส้มเป็นวิธีโบราณเป็นเทคนิคโบราณแล้วหมอไม่ทำนะคะแก้มที่มีอยู่ของหมอนี่เป็นแก้มธรรมชาตินะคะไม่มีฟิลเลอร์อยู่ แต่เวลาเราฉีดฟิลเลอร์เราจะพยุงมันกลับไปดังนั้นคนไข้บางคน เข้าคลินิกบางที่ แล้วเขาเชียร์ให้ฉีดแก้มส้ม การฉีดแก้มส้มทำยังไงฉีดให้มันเป็นก้อนออกมา อันนี้เป็นเทคนิคที่เก่าแล้วไม่ทำเป็นแบบเทคนิครุ่นแม่รุ่นแบบคนอายุ 50-60 ฉีดฟิลเลอร์ จริงๆคนที่อายุ 50-60 ตอนนี้เขาก็ไม่ฉีดแบบนั้นแล้วนะดังนั้น